ตัวเลข สิบสาม หลักในบัตรประชาชน จัดได้ว่าเป็นตัวเลขที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เริ่มทำบัตรครั้งแรกนะครับ เป็นตัวเลขที่ตีตราบ่งบอกความเป็นตัวเราโดยตรง เพราะถ้าเป็นตัวเลขอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถ เลขที่บ้าน เรายังสามารถที่จะจัดหาจัดซื้อมาได้ แต่เลขในบัตรประชาชนเนี่ยเราหาซื้อไม่ได้ เปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูกันเลยครับว่า ตัวเลขลงท้ายในบัตรประชาชนของคุณเนี่ยจะสามารถอธิบายดวงชะตาบ่งบอกลักษณะนิสัยตัวตนของคุณได้อย่างไรบ้าง สำหรับคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์เนี่ยในทางโหราศาสตร์จะเป็นตัวแทนของดาวมฤตยู คนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับจะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณดี เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงทีเดียวครับ มีอารมณ์ศิลปินติดมากๆ บางอารมณ์เนี่ยชอบเก็บตัวชอบอยู่เงียบๆ ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร ดูแล้วอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะลึกลับทีเดียว แถมบุคลิกนะครับ ดูเป็นคนซับซ้อน ภายนอกเนี่ยเหมือนจะเป็นคนที่เข้มแข็ง ไม่ค่อยจะใส่ใจอะไร ไม่สะทกสะท้านกับเรื่องอะไรทั้งสิ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างในจิตใจเนี่ยอ่อนไหวครับ ใครพูดอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยบางครั้งเนี่ยแอบมีน้อยใจอยู่เหมือนกัน และนอกจากนี้นะครับ คนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์เนี่ยจะเป็นคนที่มีความคิดที่แปลกแหวกแนวกว่าชาวบ้าน ชอบคิดอะไรไม่เหมือนคนอื่น ถ้าได้มาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ความคิด เรื่องของไอเดียสร้างสรรค์ create งานใหม่ๆเนี่ยโอ้ทำได้ดีเลย ไม่เหมือนใคร แต่ในบางคนนะครับจะมีความกระตือรือร้นสูงมาก บางทีมันก็เยอะเกินไปครับ เป็นคนแบบทำอะไรรวดเร็ว ฉับไว แต่บางทีเนี่ยอาจจะขาดความรอบคอบไปนิดนึง ทำให้เกิดความผิดพลาดได้เหมือนกัน ลักษณะนิสัยเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่ในบางครั้งก็รู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัว บางทีเนี่ยจะต้องลงมือทำอะไรจริงจังแล้ว บางทีก็ไม่กล้าครับ เพราะไม่ชอบทำอะไรที่มันเสี่ยง เลือกที่จะอยู่ใน comfort zone ทำให้หลายๆ ครั้งนะครับ อาจจะพลาดจังหวะดีๆ โอกาสดีๆ ในชีวิตไป คนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับ เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัส เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเทวดาหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเกิดเลยทีเดียวนะฮะ เป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์ พูดยังไงมักจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องพูดจาให้ดี อย่าไปสาปแช่งใคร เพราะมันจะเป็นไปตามปาก และคนกลุ่มนี้นะครับ จะเป็นคนที่มีคุณธรรม มีความเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้เป็นคนที่มีความปรารถนาที่จะเป็นบุคคลแถวหน้า อยากที่จะได้รับการยอมรับนับถือจากคนรอบข้าง ตามพื้นดวงนะครับ คนที่มีเลขศูนย์เนี่ย ส่วนใหญ่ชีวิตมักจะต้องเหนื่อยครับ มักจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองตลอดเวลา คือชีวิตเกิดมาเนี่ยต้องลำบากก่อน ไม่ว่าคุณจะฐานะดีหรือมีเงินมีทองหรือว่าจะไม่มีเงินมีทองก็ตาม ชีวิตเนี่ยมันต้องดิ้นรนต่อสู้ด้วยตัวเอง จะไม่พึ่งคนอื่น ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ในเรื่องของความรักนะครับ คนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์เนี่ย เป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะซับซ้อน เป็นคนโลกส่วนตัวสูง แล้วก็มักที่จะทำอะไรตามใจตัวเองเสมอ เรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความรักเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะมีปัญหา อย่างเช่นนะครับ ในบางครั้งเนี่ยอารมณ์นึกอยากจะหวานแหววก็สวีทหวานไปเลย แต่บางทีเนี่ยบางอารมณ์รู้สึกไม่ชอบใจ อยากจะอยู่คนเดียวก็หายไปเลย ไม่สุงสิงกับใคร โทรไปก็ไม่รับ จนมันทำให้ความสัมพันธ์ชีวิตคู่เนี่ย บางทีคนรักหรือแฟนไม่เข้าใจก็มีปัญหากันได้ การจะอยู่ร่วมกันได้นะครับ ก็ต้องหาคนที่รู้ใจเข้าใจกัน หรืออาจจะเป็นคนประเภทเดียวกันเนี่ย เหมือนกับรู้ทางกันดีเนี่ย ก็จะอยู่กันได้ยืดอาชีพที่ทำแล้วถูกโฉลกทำแล้วดี คืออาชีพที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับนำเข้าส่งออกสินค้าจากต่างประเทศ หรือเป็นการเอาแบรนด์สินค้าจากต่างประเทศเข้ามาทำการตลาดในเมืองไทยเนี่ยจะดีมากทำแล้วรวยเลยครับ หรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับศาสนา ขายสินค้าเกี่ยวกับความเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดร้านสังฆภัณฑ์สินค้าเกี่ยวกับเทวรูป พระพุทธรูปของเก่าของโบราณ อู่ซ่อมรถ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ ซ่อมมือถือ อุปกรณ์ไอที อันเนี้ยทำไปเลยครับ สำเร็จแน่นอน รวยแน่นอน หรือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่หนุนดวงมากๆ เป็นเรื่องของการขายสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพ การรักษาโรค ขายประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ อันนี้บอกเลย รุ่งแน่นอน ทำแล้วรวย เพราะอะไรครับ เพราะเลขศูนย์เนี่ยเป็นเลขมฤตยู เกี่ยวข้องกับความตายโดยตรงนะครับถ้าทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะหนุนดวงกัน มันจะเฮง หรืออาจจะทำดอกไม้นะครับ ร้านดอกไม้พวงหรีด หรือจะเป็นธุรกิจอาหารเครื่องดื่มที่จัดเลี้ยงกันในงานศพเนี่ย อันเนี้ยดีมาก แต่ถ้าจะทำธุรกิจนะครับ ต้องระวังอยู่อย่างหนึ่ง ถ้ามีหุ้นส่วนเนี่ยให้ระวังเรื่องของความขัดแย้ง อาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ หรือความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกัน ถ้าเลือกได้นะครับ ทำคนเดียวไปเลยแล้วไปจ้างคนเก่งๆมาร่วมงานแบบนี้ดีกว่า สุดท้ายครับ ไม่ว่าชีวิตของคุณนะฮะ จะเจออุปสรรค เจอปัญหาเรื่องงานอะไรก็แล้วแต่ จะล้มลุกคลุกคลานยังไงก็แล้วแต่ เมื่ออายุถึง ห้าสิบ ชีวิตคุณจะสบาย จะรวย มีอิสรภาพทางการเงินแน่นอน หมอดูอินดี้การันตี